แฮปปี้ แพรวพราว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คุยกันลงตัว ได้บทสรุปเรื่องลูกแล้ว แม้จะเลิกรายุติชีวิตคู่สามีภรรยาแล้ว แต่ระหว่างหมอลำสาวแพรวพราวแสงทอง และอดีตสามีบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต่างยังคงมีหน้าที่บทบาทการเป็นพ่อแม่ให้กับลูกๆทั้งสองคน น้องนาริตะและน้องโตเกียว ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ยื่นโนติสสามข้อให้อดีตภรรยา หนึ่ง เรื่องให้ไปจดทะเบียนรับรองบุตร สอง เรื่องให้แบ่งทรัพย์สิน สาม เรื่องการห้ามบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่นำเด็กไปสร้างคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสม ล่าสุดทนายพัฒน์ทนายความส่วนตัวของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้อัปเดตว่าทั้งสองต่างประนีประนอมยอมความกันแล้ว และฝ่ายชายก็จะได้เป็นพ่อแบบถูกต้องตามกฎหมาย รายงานคดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กแห่งค่ายโตเกียวมิวสิกตามที่กระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่อง ประเด็นพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของบุตรครับ วันนี้ทางคุณพ่อและคุณแม่สามารถพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบุตรได้ทุกเรื่อง ไม่ได้มีปัญหาอันใด จึงทำสัญญาประนีประนอมความกันเรียบร้อยครับ ต่อไปนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกเขาทั้งสองคนแล้ว มีสิทธิและอำนาจทุกประการ แฮชแท็ก ทนายพัฒน์ฟินแลนด์